กลุ่มที่ 4 ของการบริหารสมองนะคะ จะเป็นการบริหารสมองแบบง่ายๆนะคะ ซึ่งจะมีอยู่ทั้งหมด 5 ท่าด้วยกันนะคะ เริ่มที่ท่าแรกนะคะ ท่าแรกก็จะให้นั่งนะคะ แล้วก็เอาขาขึ้นมาในลักษณะของการพาดอยู่บนขาอีกข้างหนึ่งบนเข่าอีกข้างหนึ่งนะคะ โดยเราเริ่มจากขาขวาก่อนละกันนะคะ ก็ยกขาขวาขึ้นมานะคะ พาดเลย จะไม่ใช่ไขว่ห้างนะคะ ยกขึ้นมาพาด แล้วก็มือเนี่ยค่ะ ให้จับที่ ปลายเท้านะคะ เอามือไว้ที่ปลายเท้า แล้วก็ให้ตัวตรงๆ หายใจเข้า แค่นี้ค่ะ นี่คือขั้นที่ 1 ก่อนนะคะ พอวางตรงนี้เสร็จ เราก็ให้ เอาขาทั้งสองข้างแล้วก็แขนนะคะ กลับมาที่เดิมมาวางนะคะ แล้วให้กำมือวางไว้ที่หัวเข่า นะคะ ส่วนที่ต้องทำเพิ่มก็คือว่าให้งอลิ้นนะคะ แตะที่เพดานปากข้างล่างค่ะ แล้วก็หายใจเข้านะคะ อันนี้จะเหมือนเป็นการผ่อนคลายระบบประสาทของร่างกาย นะคะ เดี๋ยวเราเริ่มรวมอีกครั้งหนึ่งนะคะ เริ่มทั้งหมด 2 อันรวมนะคะ ก็คือว่าเริ่มขอเป็นขาซ้ายแล้วกันนะคะ เริ่มจากเอาขาซ้ายยกขาขึ้นมานะคะ เอามือจับ นะคะ หลังตรง หายใจเข้าออก หลังจากนั้นก็คือ ผ่อนคลายนะคะ เอาขาลงนะคะ แล้วก็ กำมือ งอลิ้นให้ติดกับผนังเพดานด้านล่างนะคะ แล้วก็อาจจะนับในช่วงอึดใจหนึ่ง แล้วก็ผ่อนคลายลงนะคะ อันนี้จะเป็นท่าแรกของในเรื่องของการบริหารร่างกายแบบง่ายๆนะคะ ท่าต่อมานะคะของการบริหารสมองแบบง่ายๆนะคะ ท่านี้ก็ให้กำมือทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็ไขว้กัน จะเห็นว่าจุดที่มันจะมีจุดตัดตรงนี้ใช่ไหมคะ ก็ให้ตามองผ่านตรงจุดตัดเนี่ยค่ะ คือให้มองไปข้างหน้าผ่านจุดตัด แล้วก็หายใจเข้าออกลึกๆ นะคะ ก็จะแค่นี้ในส่วนของท่าที่2ของการบริหารสมองแบบง่ายๆ นะคะ มาต่อที่ท่าที่3เลยละกันนะคะ ของการบริหารสมองแบบง่ายๆ ท่านี้ก็คือว่าวางมือที่ซ้อนกันที่หน้าขานะคะ ก็คือซ้อนกันจะเอาขวาทับซ้ายหรือซ้ายทับขวาก็ได้นะคะ หลังจากนั้นก็คือหายใจเข้าออกช้าๆ แล้วก็ยกมือขึ้นเหนือศีรษะ นะคะ ยกมือขึ้นไปเหนือศีรษะ คว่ำมือไว้นะคะ แล้วก็หายใจออกช้าๆ วางมือลงไว้ที่เดิม นะคะ ได้ไหมคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ ก็หายใจเข้าออกแล้วก็ค่อยๆยกมือขึ้น เอามือกลับมาวางที่เดิ ม นะคะอันนี้คือท่าที่3ของการบริหารสมองแบบง่ายๆ ท่าต่อมาของการบริหารสมองแบบง่ายๆนะคะท่านี้จะใช้มือทั้งสองข้างปิดที่ตาของเรานะคะโดยปิดพร้อมกันนะคะ ปิดวางเบาๆนะคะให้เรามีความรู้สึกจนกว่าเราจะมีความรู้สึกว่า มืดสนิท นะคะมองแล้วเห็นว่ามันมืดสนิทแล้วก็ค่อยๆเอามือออก นะคะแต่ถ้าเราปิดแล้วเนี่ยเรายังมีความรู้สึกว่าเหมือนกับมันยังไม่มืดสนิทก็วางไว้สักพักหนึ่งนะคะจะรู้สึกว่ามันค่อยๆมืดเอง พอรู้สึกว่ามืดปุ๊บเราก็เอามือออกได้นะคะอันนี้คือเป็นการบริหารสมองแบบหนึ่งนะคะว่าแบบง่ายๆที่เราทำได้เอง ส่วนต่อมาเป็นท่าสุดท้ายนะคะของการบริหารสมองแบบง่ายๆหรือว่าจริงๆส่วนตัวเองเรียกว่าท่าผ่อนคลายเหมือนเป็นการกระตุ้นระบบประสาททั้งหมดนะคะท่านี้ก็คือว่าให้ใช้มือเหมือนเดิมนะคะเราอาจจะงอมือลักษณะนี้แล้วก็ใช้มือเนี่ยค่ะเคาะศีรษะเบาๆโดยเริ่มจากกลางศีรษะก่อนนะคะแล้วก็เคาะไล่ลงมาถึงท้ายทอย แล้วก็เริ่มใหม่นะคะเคาะเบาๆ จะรู้สึกว่าเหมือนการเคาะเนี่ยค่ะเคาะลงเนี่ยนะคะเหมือนสมองเราเนี่ยค่ะระบบเซลล์สมองมันจะโดนมือเรากระตุ้นนะคะ เคาะเบาๆมาจนถึงท้ายทอยก็ทำซ้ำสักประมาณ10 ครั้งนะคะ เบาๆนะคะซึ่งบางคนเนี่ยค่ะถ้าไปเดินตามห้างจะเห็นไหมคะมันจะมีที่ขายอะค่ะที่เป็นไม้ๆกระยุ่มใช่ไหมคะไม่ต้องซื้อก็ได้นะคะเราก็เคาะของเราเอง หลักการเดียวกันค่ะคือกระตุ้นของเรา ค่ะ อันนี้จะเป็นกลุ่มของการบริหารสมองแบบง่ายๆทั้ง5ท่านะคะ
เป็นยังไงบ้างครับ วันนี้เราได้ไปเรียนรู้วิธีการฝึกบริหารสมองแบบ Brain Gym กันไปหลายท่าเลยทีเดียว ในตอนหน้าเราไปฝึกท่าทางการบริหารสมองแบบไทยๆกันบ้างครับ แต่เอ๊ะท่าไหนนะ